สวัสดีค่ะท่านผู้ชมยินดีต้อนรับนะคะสำหรับวันนี้อ่าได้ฤกษ์ได้ชัยนำสมการมาฝากนะคะเพียงแต่ว่าช่วงนี้นะไม่ค่อยมีเวลาในการอัดคลิปดังนั้นดิฉันจะเอามารวบเดียวรวบเดียวแต่ว่า cover อยู่นะ อย่างงวดที่แล้วกับงวดที่ก่อนหน้านู้นนะงวดก่อนหน้ารู้สึกจะให้เก้าหกใช่ไหมคู่ชุดเดียวแล้วมันออกเออจะให้เก้าห้าเสร็จแล้วออกอะไรเก้าหกเก้าอะไรนี่แหละหกเก้าหกเนาะทีนี้งวดที่ผ่านมานะ คุณดูสูตรสรุปของดิฉันที่ให้นะให้ไปเป็นเก้าสามมีเก้าสาม เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าห้า เก้าเจ็ด ออกอะไรคุณผู้ชม ออก แปดเก้าแปดเนี่ย เก้าสามกลายเป็นเก้าแปด อืมอันนี้คือสมการที่ที่ให้ไปทีนี้เนี่ยงวดนี้จะมาแบบรวบใหม่คืออย่างไรคือจะคิดคำนวณมาเรียบร้อยแล้วล่ะในแผ่นแต่ละแผ่นชีตทั้งสามตัวบนทั้งสองตัวล่างทั้งแต่ละหลักนะคะดิฉันจะเริ่มไปที่สูตรสามตัวบนก่อนนะให้คุณดูที่หน้าจอแล้วก็ capture ไว้เลยนะคะโดยใช้หลักร้อยบวกหลักหน่วยบนเท่ากับ x บวกสองบวกหนึ่งบวกสองบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกสองนะ กรณีอยากจะไปทบทวนเพิ่มเติมก็จดสูตรแคปบนหน้าจอนี้แล้วก็ลองไปเขาเรียกว่าไปคำนวณย้อนดูเอาเองซึ่งอันนี้ดิฉันคำนวณมาให้คร่าวๆแล้วอันนี้คือสามตัวบนใหม่ สิบหก พฤศจิกายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้ผลลัพธ์ดังนี้นะ อ่า capture ไปก่อนนะคะ อ่าทีนี้อ่าน่าจะแคปแล้วล่ะ อันนี้จะมาแบบแบบแบบรวบเดียวนะทีนี้ ครบสองตัวตัวล่าง เนื่องจากว่าพรุ่งนี้กับมะรืนนี้ไม่ ไม่ว่างจริงๆติดธุระก็เลยดิฉันก็เลยมาแบบรวบรัดแบบนี้นะครบสองตัวล่างใหม่ สิบหก พฤศจิกายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็จะเป็นดังนี้นะคะโดยเราย้อนสถิติกลับไปเหมือนเดิมแต่ว่าดิฉันเขียนมาให้เรียบร้อยทั้งผลลัพธ์แล้วก็ ผล การออกในอดีตนะว่ามีหลักไหนมาบ้างนะอันนี้นะคะ งวดงวดที่แล้วออกแปดเก้าแปดและแปดเจ็ดเห็นปะ ดิฉันให้ไปคือเด่นเก้ารองสาม คุณเขาก็ออกเก้าแปดเสย แล้วงวดก่อนหน้านู้นนะดิฉันก็ให้เด่นเก้ารองห้าคู่ชุดเด่นเก้าห้าเขาก็ออกเก้าหกเฉยนะ อ่ะทีนี้ ครบสองตัวล่างนะ ครบสองตัวล่างใช้หลักร้อยบวกหลักหน่วยล่างเท่ากับ x นะบวกหนึ่ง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  แล้วก็บวกหนึ่งจะได้ผลลัพธ์ดังนี้นะคะก็จะมีสองตัวมาสองหลักล่างแผนกล่างบางงวดอาจจะ มาแผนกบนด้วยแต่ว่าเราก็ดูเป็นกรณีกรณีไปนะอันนี้ก็ลองไล่เรียงดูนะคะ น่าจะ capture ได้แล้วทีนี้เราจะมาแต่ละหลัก เริ่มตั้งแต่แผนกบนนะคะ ก็จะมาที่ ตำแหน่งนะหลักร้อยบนใหม่ สิบหก พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งก็จะเป็นสมการดังนี้นะ ซึ่งดิฉันโยงตัวที่โยงนี่ก็คือผลลัพธ์ที่เขามาในตำแหน่งหลักร้อยนะคะ ซึ่งได้คำนวณไปเรียบร้อยแล้ว นั่นก็คือใช้หลักหน่วยบนบวกหลักหน่วยล่าง บวกหนึ่งคงที่เท่ากับ x บวกสี่บวกสี่ อ่ะ ก็จะได้ผลลัพธ์ดังนี้นะ ขออภัยเพื่อนๆด้วยนะ ดิฉันไม่ได้ไม่ไม่ว่างสองวัน แล้วก่อนก่อนหน้าก็ไม่ค่อยว่างด้วย ดังนั้น แต่ก็ยังอยากจะมาฝากให้ก็มาฝากแบบรวบลัดดังนี้นะ โอเคนะ เข้าใจนะคะ เวลาแคปแล้วลองไปคำนวณดูนะ อ่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เอา capture นะคะ อ่า ทีนี้เราพาสมาที่ตำแหน่งของหลักสิบบนใหม่ สิบหก พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดิฉันคำนวณผลลัพธ์มาให้คุณเรียบร้อยแล้ว แล้วดิฉันก็วงตัวที่วงมาในตำแหน่งของหลักสิบบนในแต่ละงวดนะคะ โดยย้อนสถิติกลับไปตั้งแต่ แปด หก ห้า และ หก สาม เราใช้ตำแหน่งหลักร้อยบนบวกหลักหน่วยบน บวกสองคงที่ด้วยเท่ากับ x บวกสามบวกสอง จะได้ผลลัพธ์ดังหน้าจอที่ปรากฏนี้นะคะ อ่า เดี๋ยวจะมีแผ่นชีตสรุปให้ปิดท้ายนะ อ่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่ะ capture อ่ะ ทีนี้เรามาที่ตำแหน่ง หลักหน่วยบนใหม่ สิบหก พฤศจิกายน หกแปด นะ มาเซตใหม่หมดเลยนะ อืม เป็นสะเบิ้งสะเจิ้งนะคะ ตามภาษานะคะ โอ้จะสิ้นปีแล้วนะเนี่ยนะคะ ไวไหม ไวเหมือนโกหก หลักร้อยบวกหลักสิบบนบวกหลักหน่วยบนเท่ากับ x บวกสองบวกห้า นี่ เราย้อนสถิติกลับไปทั้งหมดนะคะ ดังนี้ที่ปรากฏในหน้ามอนิเตอร์ ทีนี้ตัวที่มาก็คือตัวที่วงมาในตำแหน่งของหลักหน่วยบนในงวดต่อๆไปนะ ไล่เรียงกันมา แล้วงวดล่าสุดผลก็ดังนี้นะ อ่า capture นะคะ อ่า ใครอยากให้คุยไปดูท้ายคลิป อ่า ทีนี้เรามาที่หลักสิบล่างก่อน งวดนี้จะไม่ได้เอาวิ่งให้นะ ตัววิ่งก็คือตัวเด่นกับตัวรองนั่นแหละนะคะ สิบล่างใหม่ สิบหก พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หลักสิบล่าง หลักร้อยบวกหลักสิบล่างเท่ากับ x บวกหกบวกสาม ซึ่งตัวที่วงผลลัพธ์ของตัวที่วง ก็คือตัวที่มาในหลักสิบของงวดต่อๆมานะคะ ดังที่ปรากฏในหน้าจอมอนิเตอร์ แล้วก็ งวดท้ายสุด อ่ะ ได้ผลลัพธ์ดังที่คุณเห็นนะคะ อ่ะ capture นะคะ ผลลัพธ์ ตอนนี้ก็ดึกมากเลย ฉันจะได้เวลาไปนอน พรุ่งนี้ตื่นเช้านะคุณผู้ชม อ่ะ ทีนี้หลักหน่วยล่างใหม่ สิบหก พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี่ หลักสิบบนบวกหลักหน่วยล่าง บวกสองคงที่เท่ากับ x บวกสามบวกสอง ถอยหลังร่นมา คือตอนนี้ดิฉันอยู่ต่างจังหวัดอยู่นะคะ ก็อยากจะให้ถึงสิ้นปีไปไวนะ ดิฉันก็จะกลับบ้านเหมือนกัน ก็กลับไปหลายที่ละนะ อืม มันมีหลายหม่อง <laughs> อ่ะ ทีนี้ดู ก็จะได้หนึ่งตัวใช่ไหมมาในตำแหน่งของหลักหน่วยล่างของงวดต่อๆมาดังที่เส้นที่โยงแล้วก็งวดต่อไปก็คือดังนี้ที่ปรากฏนะอ่า capture นะคะครบแล้วนะถ้าใครดูตรงไหนไม่ทันให้ย้อนลูดลูดลูดไปดูนะอ่าทีนี้เราจะมาดูที่สรุปเราละ เราจะมาดูที่สรุปสรุปงวดก่อนอันนี้งวดก่อนนะงวดก่อนเกือบไปเขาออกอะไรนะ เก้าหกเก้า คุณ เออเก้าไม่ใช่เก้าหกเก้าสิ อะไรนะ อะไรเก้าแปด ก็แปดนี่แหละแปดเก้าแปด อืมเก้าสามเป็นเก้าแปดอามาวันนี้ เด่น นะคะ ใครจะรักอะไรร่างก็แล้วแต่นะ ทำไมมันมันเป็นคล้ายๆเดิมๆล่ะ วนอยู่แถวนี้แหละคุณผู้ชม พูดเอา <laughs> อ่ะใครจะเอากรอบบนกรอบล่างเหมือนงวดที่แล้วที่ฉันบอกว่าให้เลือกเอานะ ระหว่างกรอบแดงกับกรอบเขียวนี่คุณเลือกเอาเองนะ อ่า ดู way you are เลยนะคะเออ แล้วแต่นะคะ let it be เลยค่ะนะ สิ้นปีละ จะเหมือนสิ้นใจเปล่าวะผมไม่ทราบนะคะ เก้า เดี๋ยวคุณรอก่อนนะหนึ่ง เก้าแปด เก้า ข้ามไปนะ อ่ะ capture เดี๋ยว ห้าหนึ่ง ห้าแปด ห้าสอง ห้าหก ถ้าสามตัวนะคะ เก้าห้าแปด เก้าห้าสอง เก้าห้าหนึ่ง เก้าห้าหกอ่ะคุณรักรัก รักอะไรก็รักไป อ่ะไม่ใช่ ห้าแปดสอง ห้าแปดหก นะคุณ capture เลยนะคะ สิบหกพฤศจิกายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะก็จะมีด้วยปากการาชนีเอ่ยนะอันนี้ก็มานะ ไวบางคนอาจจะชอบแบบนี้ก็ได้นะไม่ต้องพูดเยอะๆนะคะอ่าแต่ตอนท้ายอ่ะพอดูเสร็จแล้วใครจะไปทางไหนก็ไปนะคะใครไม่ไปก็เดี๋ยวดิฉันฟังดิฉันพูดนิดนึงก็แล้วกันนะคะดิฉันก็ นำมาฝากกับเพื่อนๆเพียงเท่านี้นะ ในแต่ละหลักนะดิฉันก็จะแวะมาหาทุกคนในทุกๆงวดเหมือนเดิมนั่นแหละเพียงแต่ว่ามันอาจจะมีเวลาเยอะเวลาน้อยอะไรที่แตกต่างกันไปนะ เนื่องด้วยติดภารกิจกิจที่ไม่ใช่กิจของตนก็ต้องทำกันไปทีนี้คุณผู้ชม นะ ตอนนี้เดือนอะไรนะพฤศจิกาแล้ว โอ้ไวมากคุณผู้ชมเดือนครึ่งสิ้นปีแล้วนะคะ อืม อะไรที่เราไม่เคยเห็นมันก็มันก็ได้เห็นนะเช่นความจริงแล้ว แต่แต่สำหรับตัวเองที่ดิฉันเคยบอกคุณว่าดิฉันเชื่อว่า ดิฉันคิดว่าอ่ะไม่ต้องเชื่อดิฉันคิดว่าสิ้นปีนี้ ธันวา ทองมันจะถึงหกหมื่นแปดได้ไหมคุณจำได้ไหมที่ดิฉันเคยพูด เสร็จแล้วเมษา เมษายนสองห้าหกเก้า ในความคิดนะความคิดไม่มีมีสิทธิ์ผิดหรอกนะถ้าความคิดผิดก็มันผิดตั้งแต่หัวคิดเลยแหละ สองห้าหกเก้าน่าจะประมาณเจ็ดหมื่น แต่แต่ความจริงอะตอนแรกดิฉันตกใจคิดว่าต้นเดือนพฤศจิกายนมันมันมันจะพุ่งเกินหกแปดแล้ว แต่มันกลับถอยลงไปใช่ไหมถึงห้าหมื่นเก้าใช่ไหมเออมันก็เป็นคือบางอย่างอะ คุณไม่ได้เห็นมันก็เห็นนะนะ ทำไมมันถึงเป็นเช่นนั้นคุณรู้ไหม ในความคิดของดิฉันก็คือ ตราบใดที่เขาเอา เขาเอาความมั่นคงอ่ะ เขาเอาความมั่นคงไปเล่น ไปเล่นเป็นการเทรดคล้ายการพนันอ่ะ มันจะเกิดความสวิงขึ้น สวิงแบบน่ากลัวเลยล่ะ ถ้าขึ้นก็ขึ้นแบบน่ากลัว ถ้าลงก็ลงแบบน่ากลัวแต่ก็ไม่ แต่ก็ไม่อะไรมากอ่ะ แต่ถ้าใครที่แบบว่าซื้อเป็นเขาเรียกว่าซื้อเป็นอะไรนะซื้อเป็นธุรกิจ ถ้าใครซื้อเป็นธุรกิจก็อาจจะขาดทุนเยอะ แต่ถ้าใคร ซื้อไม่ได้เป็นธุรกิจเก็บไว้ มันก็ไม่ได้ขาดทุนเพราะว่ามันยังคงอยู่กับเราใช่ไหม อันนี้ดิฉันก็พูดพูดไปนะ ตามตามตามความคิดเนาะ แล้วก็เดี๋ยวนี้เนาะคุณผู้ชม ความจริงแล้วอ่ะ ตอนนั้นอ่ะดิฉันงดงดก่อนใช่ไหมดิฉันจะคุยกับคุณพูดกับคุณเรื่องหนึ่งว่า อะไรนะ พวกโซเชียลเนี่ยดราม่าเนี่ยอะ ทำไมถึงต้องพูดถึงดราม่าบ่อยๆมันมีเยอะคุณ คุณ มีคนนะ พิมพ์ให้ดิฉันนะ วันก่อนนู้นนะ พิมพ์ตอนนั้นดิฉันกลับบ้านนี่แหละแล้วดิฉันเล่าว่าดิฉันกลับไปบ้านใช่ไหม ฉันก็เล่าว่ากลับไปบ้านเออบ้านหลังนึงให้เขาเช่านะบ้านหลังนึงอย่างนี้เสร็จแล้วก็มาอยู่บ้านของเอ่อสามีที่แบบว่า เอ่อ พ่อแม่เขาให้อะไรอย่างนี้ ขึ้นมึงขึ้นกูพิมพ์ มึงมึงจะเล่าทำไม ใครเขาอยากฟังเอา คุณผู้ชม เนี่ยนะ ดิฉันจะบอกให้ คนไม่มีวุฒิภาวะและคนไม่มี คือ ดิฉันไม่ได้ใส่ใจนะเดี๋ยวนี้แต่ดิฉันจะพูดแค่ว่า มันเจอเยอะสังคมอ่ะคุณ คนรอเหยียบเราอ่ะมันมีเยอะ บนโลกใบนี้อ่ะใครที่มันเกลียดกันนะนะ มันรอแต่คอยแต่ย้ำแต่แบบว่า จะจะเหยียบให้จมดิน แต่ถ้าหากคุณไม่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 ได้จมดินเหมือนที่เขาคิดอะนะ เขาก็จะพยายามที่จะเอาเท้าเขี่ยเอาอะไรเขี่ยให้คุณสะดุดอยู่นั่นแหละ แต่เหนือกว่านั้นคือว่าคุณเองอ่ะ คุณมีเขาเรียกว่าประสบการณ์ใช่ไหม คุณก็รู้ว่าคุณจะป้องกันแก้ไขอะไรตัวเองอย่างไร เหมือนกัน สมมติเขาบอกว่าเศรษฐกิจไม่ดี นะ โอ้ปีนี้หาเงินไม่ค่อยได้เลย แต่ถ้าคุณวางแผนมาตั้งแต่ต้น คุณวางแผนมาตั้งแต่ต้น คุณเก็บมาตั้งแต่ต้น มันมันมันไม่ไม่มันไม่ได้เลวร้ายทุกปีหรอกเรื่องเศรษฐกิจ จากอดีตที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบัน มันมีขึ้นมีลงใช่ไหม ปีไหนเฟื่องฟูก็เก็บไว้ ปีไหน ไม่เฟื่องฟูเราก็เอาของเก่ามาใช้ แต่ใช้ยังไงไม่ให้มัน ไม่ให้มันแบบว่าไปเข้าเนื้อของตัวเองเกินไป มันก็ต้องมีส่วนเก็บส่วนออม ส่วนอะไรต่อมีอะไรใช่ไหม เออ อย่างนั้นแหละคุณ อยู่แบบเขาเรียกว่าอยู่แบบจนแบบไม่จนอ่ะดี แต่ถ้าอยู่แบบมั่งมีแต่ไม่มีอ่ะ มัน ตัวเองก็รู้ตัวเองนั่นแหละ ตนย่อมรู้แก่ตนดีนะ ว่าว่าตัวเองเป็นยังไงใช่ไหม อ่า แต่ว่า อย่างที่ฉันเนี่ย ปีนี้เศรษฐกิจไม่ดี แย่จริง แต่ถามว่าทำแต่ถามว่าอะไรยังไง คนเราอ่ะ นะคุณ มันมีชีวิตมันมีขึ้น มันมีลง แต่จงจำไว้ว่าทุกวินาทีที่คุณลงอ่ะ มันรอ มันมีคนที่จะรอเหยียบคุณอยู่ ต่อให้คุณจะไม่ลง คนที่เกลียดคุณอ่ะ เขาก็พยายามที่จะเอาเท้าเขี่ย เอาไม้เขี่ย เอาอะไรเขี่ย ถ้อยคำเขี่ยคุณให้มันจมลงอยู่แล้ว ดังนั้นน่ะ สิ่งที่คุณควรจะพึงกระทำก็คือ เหมือนเราเราคิดว่าไอ้คนนี้มันไม่หวังดีอยู่แล้วอ่ะ คุณจะก้าวเข้าไปใกล้ไหม ก้าวเข้าไปใกล้เพื่ออะไรอ่ะ เพื่อให้เขามาทิ่มแทง เพื่อให้เขามีโอกาสในการทำร้ายเราอย่างนั้นเหรอ มันมีประโยชน์อะไร คุณ คุณได้รับประโยชน์อะไรจากเขาไหม คุณไม่ได้รับ ถ้าคุณไม่ได้รับ คุณก็ไม่จำเป็น คนเราต้อง ต้องรู้จักหัดฉลาด เหมือนกัน เหมือนอยู่โลกออนไลน์ ใครเข้ามาในพื้นที่ของเรา หากเขาไม่ประสงค์ดี ทนได้ก็ทนไป ทนไม่ได้ เราก็บล็อกเขาไป ถ้าเราไม่บล็อกก็ปล่อยให้เขาโชว์ความ เขาเรียกว่า เดี๋ยวนี้คนดูเขาฉลาด คนคอมเมนต์อ่ะ คนไหนพูดตรงๆนะ เขาโชว์ ใครจะโชว์ความโง่ออกบนสู่ออนไลน์อ่ะ ก็โชว์ไป มันมันไม่ได้ผิดแผก คุณสามารถพิมพ์ได้ แต่พื้นที่ของเขาเขาจะให้คุณอยู่หรือไม่อยู่มันเรื่องสิทธิเสรีภาพของเขาอีกทีนึง อ่ะจริงไหมจริง เหมือนตอนที่เดี๋ยวนะเดี๋ยวฉันดูก่อนแบตเตอรี่เหลือกี่นาที โอ้เหลืออยู่นิดเดียว นี่ เหมือน ตอนที่ ดิฉันคิดดิฉันดิฉันกลับบ้านใช่ไหมเสร็จแล้วดิฉันสับมะละกอลูกหนึ่ง เสร็จแล้วดิฉันก็พูดสัพเพเหระเหมือนกัน ดิฉันกล่าวพูดถึงเรื่องอะไรเรื่องการล้ำเส้น ชีวิตของคนเราอ่ะเกิดมามันต้องโปรเทคตัวเอง มันต้องมันต้องป้องกันตัวเอง เช่นกันเช่นดิฉันดิฉันตอนนั้นดิฉันพูดกล่าวว่า หากคุณมีบ้านของคุณอยู่ มีรั้วบ้าน มันมันมันแน่นอนรั้วบ้านมันก็ต้องมีขอบบ้านข้างบ้าน ใช่ไหม สมมุติตรงรั้วระแนงรั้วอะไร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 ที่ไม่ไม่ใช่ประตูบ้านเนี่ย คนเรามีน้ำใจเราให้กันจอดได้ แต่ถ้าใครมาจอดตรงนี้ตรงรั้วเนี่ยที่เขาเข้าออกเนี่ย ใช่ไหม นั่นแหละเขาเรียกว่าการล้ำเส้น เขาเข้าเขาออกเขาต้องไปขออนุญาตคุณไหม ใช่ไหม เออไปจอดลงรถของเขาเขาก็ต้องขออนุญาตคุณก่อน มันจะออกเขาก็ต้องขออนุญาตคุณก่อนเกิดเขาออกตอนตีสามคุณหลับไม่ตื่นจะทำไง จริงไหม ต้องคิดนะ เออแล้ว แล้ว แล้วเดี๋ยวนี้คนสมัยเนี้ย คิดว่าคนอื่นเขาไม่มีน้ำใจ คิดว่าคนอื่นเขาไม่มีน้ำใจคิดว่าพอไม่มีความขาดขาดคำว่าน้ำใจก็คิดว่าคนอื่นเขาเลว ทีนี้ไม่คิดถึงพึงถึงการกระทำของตัวเองว่าตัวเองอะไปล้ำเส้นคนอื่นเขายังไงอันนี้ดิฉันพูดเชิงเปรียบเทียบนะ เปรียบเทียบเช่นเปรียบเทียบตรงนั้นอ่ะมาพ่วงกับการเปรียบเทียบตรงนี้ ตรงนี้คือสมมติพื้นที่ออนไลน์พื้นที่โซเชียลของใครของมันไม่ว่าจะเป็นสื่อแอปไหนก็ตาม ของใครของมัน ตรงช่องคอมเมนต์ก็เหมือนกับประตูบ้านนั่นแหละ ใช่ไหม คุณสามารถผ่านได้คุณแวะเข้ามาทักทายได้ แต่ คุณทักทายแล้วคุณล้ำเส้นไหม จริงไหม อืม คนเราขึ้นมึงขึ้นกูเนี่ยสะทุนมาก มึง จะเล่าทำไม มันไม่ใช่ อะไรมึงจะเล่าทำไมไม่อยากจะฟัง ดิฉันก็เลยต่อ คุณคิดคุณคุณดิฉันจะพูดแบบง่ายๆเนาะ อ่าทีนี้ไม่ซีเรียสนะ จะไปง่าวอย่างคนเฮาเนาะ มันก็ง่าวแต่ง่าวว่านะสู เออ เปิ้นฮือมือมีเป็นร้อยล้านพันล้านคิงก็มาจ้องพอตาหาเนี่ย จ้องแต่จับผิดตาหาเนี่ยคิงน่ะมันง่าว บ่ฮู้จักพาตัวเองไปอยู่ติลวกลวก อืม จบบริบูรณ์แคปเจอนะคะ อันนี้ไม่รู้พูดอะไรไปบ้างแต่ แต่ดิฉัน ไม่ได้ปรับเปลี่ยนอะไรแล้วนะเพราะดิฉันจะนอนละ <laughs> อ่ะ ครบแล้วนะ ให้ทวนไหม ไม่ต้องหรอกมั้งเดี๋ยวคุณจะสับสนนะคะดิฉันจะแช่ไว้ที่หน้านี้ก็แล้วกันนะยังไงก็ฝากฝันดีราตรีสวัสดิ์กับทุกท่านนะหลายภาคก็คงจะหนาวแล้ว ที่นี่อีสานนะ จังหวัดนี้ยังไม่หนาว นะ เดี๋ยวขึ้นดอย ที่ก่อนก็ขึ้นดอยที่นี้จะขึ้นดอยขึ้นดอยไปหาความ เหน็บหนาวก่อนนะคะขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังเราพบกันใหม่นะโชคดีมีชัยนะคะคิดถึงทุกท่านเหมือนเดิมแต่ว่าเพิ่มเติมคือไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่ถ้าเดือนหน้าเดี๋ยว มีโอกาสนะก็จะมาลงยาวๆหน่อยก็แล้วกันขอบคุณค่ะ